สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพากลับมาดู ไร่สวน ถั่วนะคะ ตอนนี้ได้ถูก เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว นะคะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ท้องที่ ว่างเปล่า เตรียมที่จะไถ ดะไว้รอ การปลูก ข้าวนะคะ หว่านข้าวแล้ว นะคะ ด้วยแดดร้อนนะคะ เราจะ ยิงไปตรงไกลๆนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วต้นถั่ว ไม่มีแล้วนะคะ เรียบร้อย นะคะ โน่นไง จะอยู่บนรถ ขนแล้ว บรรยากาศท้องทุ่งก็ยังคงแห้งแล้งอยู่นะคะ หน้านี้เนาะ รอฝนโปรยปลายลง นี่นะคะ บรรยากาศท้องทุ่ง ตอนนี้เก็บเกี่ยว ถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ที่ว่างนะคะ จะพบแบบนี้อีกก็ปีหน้านะคะ ค่อยรับชมใหม่ และจะนำมาเสนอ เป็นช่วงๆนะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงจุดตรงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมมาตลอด กดเลิฟกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม